นี่คือกล้อง Fujifilm X T สี่ นะครับ เป็นกล้องที่เทพสุดๆ ในระดับราคายังอยู่หลักหมื่นนะฮะ เป็นกล้องที่มีฟังก์ชันทุกอย่างที่เราอยากให้มี แล้วก็มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่ในกล้อง Full Frame ราคาแพงกว่ายังไม่มีนะครับ เป็นกล้องที่หล่อเหลาดูเรโทรแล้วก็ให้ลุคภาพแบบฟิล์มทั้งงานภาพนิ่งและวิดีโอด้วย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับกล้อง Fujifilm X T สี่ กันครับ มี Slow Motion สองร้อยสี่สิบ ภาพต่อวินาทีให้ footage วิดีโอที่สวยงามกว่าเดิม โดยเฉพาะในระบบวิดีโอ สี่ เค นะครับ ซึ่งสามารถ record ในระดับ สิบ บิต สี่ร้อย เมกะบิต per sec ที่เอาไปทำงานวิดีโอ production คุณภาพสูงได้เลย และยังมีระบบ digital gimbal นะครับทำให้ถ่ายวิดีโอได้นิ่งกว่าเดิมมากมายเลยทีเดียว โฟกัสวัตถุเคลื่อนไหวเนี่ยขั้นเทพนะครับ สามารถจดจำสีแล้วก็รูปทรงของวัตถุได้ด้วยทำให้เวลาโฟกัสเนี่ยไม่ผิดพลาดแม้ว่าเราจะใช้งานยากๆทั้งงานภาพนิ่งและก็วิดีโอ ระบบลดการสั่นไหวแบบ Dual ไอ เอส นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถลดการสั่นไหวได้สูงสุดเนี่ยถึง หกจุดห้า stop ในเฟิร์มแวร์ปัจจุบันนะครับ สูงที่สุดในกลุ่มเลย แล้วก็มีโหมดสีใหม่ล่าสุดแบบ film look เลยนะครับ คือโหมด Eterna Bleach Bypass นะครับ ที่ใครลองแล้วเนี่ยจะต้องหลงรักแน่ๆ ชัตเตอร์กลไกที่รัวได้เร็วถึง สิบห้า ภาพต่อวินาทีนะครับ แล้วก็มีชัตเตอร์ไฟฟ้าที่รัวได้เร็วสูงสุดเนี่ย สามสิบ ภาพต่อวินาทีแบบ Full Tracking โฟกัสในที่มืดเนี่ยได้ถึง อี วี ลบหก นะครับ ประเภทเทียนเล่มเดียวหรือแสงจันทร์เนี่ยเฟรมโฟกัสได้สบายเลย จอหลังเนี่ยสามารถพลิกกลับแล้วก็มีช่องมองภาพที่ให้สีเที่ยงตรงในระดับ เอส อาร์ จี บี เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันที่โดดเด่นเป็นพิเศษของ Fujifilm X T สี่ นะครับ ถ้าพูดกันทุกฟังก์ชันเจ๋งๆของ X T สี่ เนี่ย preview เลยจะยาวมากเลยครับ Fujifilm X T สี่ เป็นกล้อง mirrorless ทรง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ตัวกล้องเนี่ยเล็กเบา แต่ว่ามีbody แข็งแกร่งสุดๆ โครงสร้างเป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ พร้อมซีลป้องกันความชื้นแล้วก็ฝุ่นละออง รองรับการใช้งานระดับอาชีพเต็มรูปแบบได้เลย ตัวกล้องเนี่ยสไตล์เรโทรนะครับ grip ใหญ่กว่าเดิม เน้นการจับถือ แล้วก็สามารถปรับตั้งระบบการทำงานของกล้องโดยไม่ต้องละสายตาจากช่องมองภาพได้เลย Fujifilm X T สี่ เนี่ยมีจอหลังขนาด สามจุดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียด หนึ่งจุดหกสอง ล้านพิกเซลที่สว่างสู้แสงกลางวันได้สบาย แล้วก็สามารถพลิกกลับด้านได้นะครับ จะถ่ายมุมต่ำมุมสูง เซลฟี่งานวิดีโอได้หมด หรือเวลาไม่ใช้เนี่ยเราสามารถพลิกเก็บไม่ให้จอเลอะหรือเป็นรอยได้ด้วย ช่องมองภาพเป็น โอ แอล อี ดี สามจุดหก ล้านพิกเซล ขนาดอัตราขยายนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่าที่ให้ภาพเนี่ยใหญ่เต็มตามากนะครับ แล้วก็รองรับขอบเขตสีแบบ เอส อาร์ จี บี ด้วยนะครับ รวมทั้งสามารถปรับสีปรับความสว่างของจอได้ละเอียดยิบเลย เซนเซอร์เป็น X-Trans CMOS สี่ นะครับ ระบบประมวลผล X Processor สี่ ที่เป็นหัวใจสำคัญ ให้ภาพเนี่ยความละเอียด ยี่สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ มี noise ต่ำมากที่ ไอ เอส โอ สูง ให้ภาพความคมชัดสูงมาก แล้วก็มี Dynamic Range เนี่ยกว้างมากๆนะครับสำหรับคนถ่ายภาพ Landscape จุดเด่นมากๆ เรื่องแรกนะครับ ก็คือระบบการสั่นไหวในตัวกล้องที่เป็น IBIS ห้า แกนที่ Fujifilm เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเอง ทำให้ unit ของกันสั่นเนี่ยเล็กลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานได้ดีกว่าเดิมนะครับ สามารถทำได้ ห้าถึงหกจุดห้า ศอก แล้วก็การทำงานทั้งหมดเนี่ยควบคุมด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าหมดเลย ผมจะลองถ่ายภาพโดยใช้ชัตเตอร์ต่ำมากๆนะครับ กับเลนส์ ห้าหก หนึ่งจุดสอง ตัวเก่ง ซึ่งเลนส์มันไม่มีการสั่นนะครับ เพื่อจะให้เห็นการทำงานของการสั่นที่ตัว body อย่างเดียว จะเห็นว่าถ้าไม่เปิดกันสั่นเนี่ยนะครับ กล้องมันจะค่อนข้างสั่นนะฮะกับเลนส์ ห้าหก พอเราเปิดกันสั่นเนี่ยมันจะสามารถลดการสั่นไหวได้เยอะมากนะครับ เวลาถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยถ่ายได้สบายมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเยอะมากกันสั่นที่ตัวกล้อง ทำงานได้ไวนิ่งเงียบนะครับ สมใจคนที่รอกันสั่นลงมาในกล้อง เอ็กซ์ ที Series เลยนะครับ โหมดสีของ Fujifilm X T สี่ นะครับ เพิ่มโหมดสีแนว Retro มาอีก สอง โหมดด้วยกัน ก็คือตัว Classic Next ซึ่งเลียนแบบฟิล์ม negative ตัว Superia สองร้อย ที่มีใน X Pro สาม นะครับ แล้วก็มี Eterna Bleach Bypass ซึ่งให้สีย้อนยุคขึ้นไปอีกนะครับ ตัว Eterna Bleach Bypass เนี่ยสีจะซีดๆหน่อย contrast สูง แต่ว่ารักษาสมดุลสีขาวเทาดำได้ดีนะครับ เหมาะกับการถ่ายภาพบุคคล ถ่ายภาพยนตร์นะครับ ประเภทแสงนุ่มๆหน่อย โอ้โห สีสวยมากแบบ contrast สวยไม่ต้องเกรดเลย เอ็กซ์ ที สี่ เนี่ยยังมีระบบใส่ grain เข้าไปในภาพได้ด้วยนะครับ นอกจากสีจะเหมือนเป๊ะเนี่ยยังให้ grain แนวฟิล์มอีกต่างหาก Fujifilm X T สี่ นะครับ เพิ่มระบบโฟกัสติดตาม เอ เอฟ ซี แบบใหม่นะครับ ซึ่งสามารถจดจำสีของวัตถุ แล้วก็รูปทรงของวัตถุได้ด้วย ทำให้เวลาเราใช้ เอ เอฟ ซี มันทำงานได้แม่นยำไม่หลุดไปที่ฉากหลังหรือจุดอื่นได้ดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ระบบโฟกัสใบหน้าดวงตาเนี่ยแม่นยำมากขึ้นรวดเร็วมากขึ้น แล้วก็จิตติกมากขึ้นด้วย Fujifilm X T สี่ นะครับ ปรับระบบโฟกัสให้โฟกัสที่เร็ว แล้วก็ทำงานได้ในที่แสงน้อยถึง อี วี ลบหก เราสามารถที่จะโฟกัสดาว โฟกัสวิวด้วยแสงจันทร์แบบกลางคืน เวลาพระจันทร์ครึ่งดวงนะฮะ หรือในที่แสงน้อยเนี่ยมีแสงสลัวสลัวจุดเทียมเล่นเดียวสามารถโฟกัสภาพได้สบายมากๆ ตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ถ่ายงานพิธี ถ่ายกีฬา ถ่ายวิ่งตอนเช้าอะไรเงี้ยในที่แสงน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้โฟกัสเร็วขึ้น แล้วก็โฟกัสแม่นขึ้นกับเลนส์ตัวเดิม ต่อมาคือชัตเตอร์แบบใหม่ที่เร็วถึง สิบห้า ภาพต่อวินาทีในชัตเตอร์กลไกนะครับมันทำงานได้เงียบลงนุ่มนวลขึ้น แล้วก็ทนทานมากขึ้นถึง สามแสน ครั้งนะครับ แล้วก็ยังมีชัตเตอร์ไฟฟ้าที่มีความเร็วระดับ ยี่สิบ ภาพและ สามสิบ ภาพต่อวินาที โดยทุกภาพจะมีการโฟกัสใหม่ แล้วก็วัดแสงใหม่ทั้งหมดนะครับ Fujifilm X T สี่ เนี่ยมีโหมดถ่ายวิดีโอ สี่ เค ที่ให้คุณภาพระดับ production Fujifilm X T สี่ เนี่ยเป็นกล้องที่เน้นงานวิดีโอคุณภาพสูงนะครับ นอกจากความละเอียด สี่ เค ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นเรื่องธรรมดาของกล้องปัจจุบันแล้วเนี่ย X T สี่ ยังเหนือกว่าอีกเยอะมากนะครับ อย่างแรกคือเรื่อง bitrate หรือระดับการบีบอัดข้อมูล ซึ่งจะมีผลโดยตรงต่อความคมชัดของวิดีโอนะครับ ตัวเวลาเราถ่ายภาพที่มีรายละเอียดเยอะมากๆเนี่ย ถ้าเราใช้ bitrate ต่ำเนี่ยภาพมันจะแตกนะครับ X T สี่ เนี่ยสามารถตั้ง bitrate ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง สี่ร้อย เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ bitrate ต่ำเนี่ยไฟล์จะเล็ก มันเหมาะกับการถ่ายภาพที่ไม่มีรายละเอียดมาก แต่ถ้าเวลาเจอรายละเอียดมากนะครับ เราตั้ง bitrate สูงภาพก็จะคมแล้วก็เห็นรายละเอียดได้ดี เหมาะกับการนำไปเป็นต้นฉบับในการตัดต่อ ต่อมาคือบิตสีนะครับ หรือจำนวนเฉดสีที่บันทึกเนี่ย ตัว X T สี่ จะมีให้เลือกคือ แปด บิตกับ สิบ บิตนะครับ ตัว แปด บิตเนี่ยเหมาะกับการใช้งานโดยที่ไม่มีการเกรดสีและไม่มีการปรับสีหรือปรับน้อยมากนะครับ ส่วน สิบ บิตเนี่ยมันเหมาะกับการถ่ายวิดีโอที่ต้องการไปเกรดสีถ่ายเป็น log file นะครับ มันจะไล่โทนได้เนียนนะครับ โดยที่ส่วนดำเนี่ยไม่มีการเกิด posterize หรือไม่เกิดเป็นขี้กากขึ้นมานะครับ ใช้ต้นฉบับ production เนี่ยเราต้องใช้ที่ สิบ บิตนะครับ วิดีโอ compression ของตัว X T สี่ นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้ง All I และก็ Long จี โอ พี นะครับ ซึ่งกล้องธรรมดาเนี่ยมันจะเป็น Long จี โอ พี เฉยๆ ความแตกต่างอยู่ที่ All I เนี่ยจะเก็บเต็มภาพทั้งหมดนะครับ ส่วน Long จี โอ พี เนี่ยจะเก็บเฉพาะส่วนที่เคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับทำให้ All I เนี่ยมันมีคุณภาพสูงกว่านะครับ แต่ว่าขนาดไฟล์เนี่ยจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เราไม่ได้ดูว่าวิดีโอเนี่ยมันเป็นแค่ สี่ เค แต่เราต้องดูว่ามันให้คุณภาพระดับไหนนะครับ เพราะว่า สี่ เค เนี่ยเป็นแค่ขนาดภาพไม่ได้บอกถึงรายละเอียด Fujifilm เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอที่ สี่ร้อย เมกะบิต per sec นะครับ สิบ บิต All I เนี่ยมันทำให้คุณภาพของวิดีโอ สี่ เค เนี่ยสูงขึ้นมากๆเลย Fujifilm X T สี่ เนี่ยมีโหมดกันสั่นในงานวิดีโอเนี่ยที่สามารถทำงานได้ถึง สาม โหมด สาม ระดับด้วยกัน จุดแรกก็คือ IBIS บวก โอ ไอ เอส นะครับ หรือการสั่นที่เซ็นเซอร์กับเลนส์เนี่ยซึ่งเหมาะกับการถ่ายวิดีโอแบบไม่มี gimbal นะครับ ให้นิ่งขึ้นแต่ว่าเราจะเคลื่อนไหวช้าๆ หรือใช้มือถือกล้องขณะถ่ายวิดีโอนะครับ ต่อมาก็คือ IBIS บวก โอ ไอ เอส แล้วก็บวก ดี ไอ เอส นะครับ หรือ Digital Image Stabilizer ด้วยนะครับ คือเป็นการสั่นที่กล้องกับการสั่นดิจิตอล มันจะทำให้เราถ่ายภาพเคลื่อนไหวเร็วๆได้ดีมากขึ้นนะครับ แนะนำเป็นพิเศษเลยสำหรับการถ่ายภาพเคลื่อนไหว ต่อมาก็คือตัว ไอ เอส Mode Boost นะครับ อันนี้จะเสริมการทำงานของ IBIS บวก โอ ไอ เอส ให้ทำงานได้ดีขึ้นอีกนะครับ แนะนำให้เราใช้ตัวนี้ทำงานร่วมกับ IBIS กับ โอ ไอ เอส ระบบกันสั่นของ X T สี่ ทั้ง สาม โหมดเนี่ยครับ จะช่วยให้ X T สี่ เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้เนียนขึ้นมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้ gimbal หรือไม่ใช้ gimbal ก็ตาม Fujifilm X T สี่ นะครับ มีการปรับโฟกัสต่อเนื่องในการถ่ายวิดีโอขึ้นมาอีกเยอะมากๆ สามารถใช้ Face กับ Eye Detection ในงานวิดีโอได้อย่างแม่นยำต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับความเร็วโฟกัสให้ช้าเร็วให้ feeling แบบเลนส์มือหมุนนะครับ สามารถหน่วงเวลาโฟกัสหรือว่าเวลามีวัตถุตัดหน้าได้ที่ เอ เอฟ ซี Custom Setting Fujifilm X T สี่ เนี่ยมีระบบถ่ายวิดีโอแบบ F-Log แล้วก็ Live View Assistant นะครับ ซึ่งจะช่วยจำลองสีของภาพที่จะเกรดได้เนี่ยบนจอของกล้อง เวลาถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงแล้วไปเกรดสีต่อนะครับ Fujifilm X T สี่ เนี่ยมันจะมี F-Log สิบ บิตนะครับ ซึ่งมีช่วงการเก็บแสงเนี่ยกว้างถึง สิบสอง stop ทำให้การไล่โทนเนี่ยดีกว่าการถ่ายที่ แปด บิตนะครับถึง สิบหก เท่า แต่ภาพเนี่ยปกติ F-Log มันจะออกเทาๆนะครับ X T สี่ เนี่ยเลยมี Live View Assist นะครับช่วยจำลองสีที่เกรดแล้วให้เราเห็นสีและก็แสงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นบนจอหลังกับ อี วี เอฟ ขณะถ่ายวิดีโอแล้วก็ขณะเพลย์ภาพด้วย แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่นอีกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยใครอยากลอง Fujifilm X T สี่ เนี่ยสามารถไปลองที่ร้านค้าก็ได้นะครับ หรือจะไปที่ Fuji Express นะครับ ตรงชั้นล่างตึก ไอ บี เอ็ม นะครับ ตรงสถานีรถไฟฟ้าอารีถนนพหลโยธินใกล้แยกสะพานควายนะครับ ก็เปิดจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันนะครับ ก็ ถ้าอยากรู้ว่าใช้งานภาคสนามเป็นยังไง เดี๋ยวรอรีวิวกันครับ